สวัสดีค่ะ เจอกับป้าเซมอีกแล้วนะคะ Sammy Channel นะคะ วันนี้เราก็มาส่งถั่วนะคะ อันนี้ผลิตภัณฑ์ป้านะคะ ร้านป้าน้อยนะคะ คลองวานนะคะ ป้าน้อยใจดีมากเลยค่ะ อันนี้ก็คือเรื่องของเรื่อง ป้าจะมาซื้อส้มตำร้านน้องเขาค่ะ ชื่อร้านอินทิราพานัวนะคะ อร่อย อร่อยมากค่ะ ขอบอก เป็นร้านเล็กๆนะคะ แต่ว่าอร่อยเกินอะค่ะ ป้าชอบรสชาติเขามากเลย ป้าก็เลยจะมาอัดวิดีโอให้ดูนะคะ เผื่อใครอยู่คลองวานอยู่จังหวัดประจวบอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าเป็นนักท่องเที่ยวที่มาพักโรงแรมแถวคลองวานนะนะคะ มาซื้อทานได้นะคะ น้องก็มี มี โอ้มีหลายอย่างค่ะ มีเมนูให้เลือกค่ะ แต่ส่วนมากป้ามาป้าก็ซื้อส้มตำปูปลาร้านะคะ อันนี้เอาลาบ ลาบหมูให้ลุง
ลาบหมู
ลาบหมูไม่เผ็ด
ไม่ใส่พริกเลยนะคะ
ใส่ได้ค่ะนิดหน่อย
ใส่นิดหน่อย
ค่ะ แต่น้ำตาลไม่ต้อง
น้ำตาลไม่ต้อง
ข้าวคั่วก็นิดหน่อยพอ
พอ
เอาขำๆ
<laughs>
<laughs>
เผ็ดน้อย
อืมหอมข้าวคั่วมากเลยสงสัยจะคั่วเอง ใช่ไหม
อันนี้ซื้อเขามา <laughs> ซื้อเขามา
อ๋อเหรอคะซื้อออกมาโอเค แสดงว่าก็ทำดี อ่าน้องไม่อยากติดกล้องนะคะ แต่เดี๋ยวบางบางบางช่วงมันก็จะมีติดบ้างนะคะ
อ่าได้ค่ะ ไม่เป็นไร
เออ เนี่ยค่ะน่าทานมากเลยค่ะ
ไม่ต้องเปรี้ยวมากเนาะ
ประมาณนี้แหละค่ะค่ะ
โอเค มาทำให้
เดี๋ยวเราก็มาดูส้มตำกันนะคะ อันนี้ป้าก็ส่งถั่วเสร็จแล้วป้าก็ต้องซื้อข้าวกลับบ้านไงป้าก็เลยขออนุญาตเขา มียำมาม่าด้วยนะคะทุกคน นี่นะคะมาซื้อได้นะคะ รสชาติเหมือนร้านใหญ่เลยค่ะ ลองมาชิมได้นะคะเพื่อนๆเนี่ยอยู่ตรงแยกโค้งป้าก็ไม่รู้เรียกว่าโค้งอะไร
สามแยกคลองวาน
แถว สามแยกคลองวานอ๋อน้องเขาบอกเหรอคะ ตรงนู้นก็จะเป็นตัวเมืองคลองวานนะคะเพื่อนๆอันนั้นก็เป็นชายทะเลค่ะ
เดี๋ยวดูตำปูปลาร้าก่อนเนาะ
เออดีมาก <laughs>
ตำปูปลาร้า
ก็ขายได้เรื่อย ๆ นะคะ
ได้เรื่อยๆทั้งวัน
เออ เห็นไหม แต่คนก็ติดใจรสชาติฝีมือแม่ค้า
ได้เรื่อยๆทั้งวันขายดี
เออ อา ใส่เข้าไปค่ะผงนัว จะได้นัว ๆ ใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะคะ เผื่อทำตามนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราก็
ใส่หลายแซ่บหลาย
เออ ใช่นะ ตามสเต็ป อันนี้น้องเขาใช้พริกแห้งนะคะ
ประมาณนี้นะ
ค่ะ ๆ เดี๋ยวจะ เราจะไปซี้ดซ้าดกัน <chuckles>
มันจะมี มันจะมี
ใส่มะเขือ มะเขือเปราะ
เกลือ
เขือเทศ มะนาวสดค่ะ ไม่ใช่มะนาวขวดนะคะ ตอนนี้มะนาวเป็นไงคะ?
มะนาวไม่ไม่ค่อยแพง
อ๋อ มันเริ่มออก
โลสี่สิบไม่ค่อยแพง
ก็ ตกลงแพงใช่ไหม
<laughs> ไม่ค่อยแพง
อันนี้หยอกใช่ไหมเนี่ย <chuckles> พี่ก็ไม่รู้
<laughs>
รับมุกไม่เป็น
บางบางร้านหกสิบ
อ๋อ
ค่ะ บางร้านหกสิบอันนี้ไม่ค่อยแพง โลสี่สิบบางร้านหกสิบเจ็ดสิบเริ่มเริ่มจะขึ้นอีกแล้ว
ใส่น้ำมันท่วมเนาะ นี่ปลาร้าเขานัวมากเลยอะทุกคน
เริ่มจะขึ้น
เห็นไหม
ของพี่ใส่ปูได้ปกติเลยนะ
ค่ะ
โอเค
แค่เห็นก็น้ำลายจะสอแล้วค่ะ
เป็นประมาณนี้
โอ้ อืม <chuckles> ป้ามาอัดวิดีโอนะ น้ำลาย อื้อฮือ กลืนน้ำลายไป นี่ เสียง เสียงโขกครกก็รู้แล้วว่ามืออาชีพ อันนี้ถุงเท่าไรคะ?
อันนี้สามห้าค่ะ
สามห้า เองค่ะทุกคน
ห้า
แต่ละ
ถ้าใส่ถ้าใส่กุ้งสดก็ห้าสิบ
อ๋อ
ถ้าเป็นตำซั่วก็สี่สิบค่ะ เป็นตำหอยก็สี่สิบ
อ๋อ ราคาก็โอเคนะคะ นี่เห็นไหมนะทุกคนเต็มถุงเลยค่ะเอาไปใส่นะป้ากินไม่หมดนะต้องกินตอนเย็นอีกรอบ โอเคค่ะ ถ้าใครอยากตามรอยป้ามาได้นะคะ อยู่ตรงแยกคลองวานนะคะ ทุกท่าน เห็นไหมลูกค้ามาแล้ว เดี๋ยวป้าจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตาม บ๊ายบายค่ะ